สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสำรวจอาณาจักรที่สำคัญแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคืออาณาจักรเจนละ ซึ่งเป็นเสมือนสะพานเชื่อมต่อระหว่างอาณาจักรฟูนันในอดีต กับอาณาจักรขอมอันรุ่งเรืองในอนาคต การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 6 เมื่ออาณาจักรฟูนันที่เคยยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้เริ่มอ่อนแอลง ท่ามกลางความว่างเปล่าทางอำนาจนั้นเอง กลุ่มชนขอมจากทางตอนเหนือของลุ่มน้ำโขงได้เริ่มขยายอำนาจลงมาทางใต้ ชนกลุ่มนี้มีความแข็งแกร่ง และมีผู้นำที่ชาญฉลาด พวกเขาค่อยๆ รวบรวมดินแดนและอำนาจทางการเมือง จนในที่สุดก็สามารถเข้ายึดครองพื้นที่ของอาณาจักรฟูนันได้สำเร็จ และสถาปนาตนเองเป็นอาณาจักรเจนละ อาณาจักรแห่งนี้มีรากฐานทางสังคมและวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง พวกเขารับเอาอิทธิพลจากอินเดียมาอย่างเต็มที่ ทั้งในด้านศาสนาฮินดู โดยเฉพาะลัทธิไสยวนิกาย และศาสนาพุทธมหายาน ซึ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย เช่น จารึกและรูปสลัก แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้า ภาษาที่ใช้ในอาณาจักรนี้คือ ภาษาขอมโบราณ ซึ่งมีรากฐานจากภาษาบาลีและสันสกฤต การเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวในพื้นที่อุดมสมบูรณ์รอบแม่น้ำโขงและโตเลสาบ เป็นหัวใจสำคัญทางเศรษฐกิจที่ทำให้เจนละเจริญรุ่งเรือง จุดสูงสุดของอาณาจักรเจนละเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าอีสานวรมันที่ 1 ผู้ทรงรวบรวมดินแดนให้เป็นปึกแผ่นและสร้างเมืองหลวงใหม่ที่อีสานปุระ ในช่วงเวลานั้น อาณาจักรได้ขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวาง มีการสร้างศาสนสถาน และสิ่งก่อสร้างที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองทางศิลปะและสถาปัตยกรรม นี่คือยุคทองของเจละที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอารยธรรมขอมโบราณอย่างแท้จริง แต่แล้ววงล้อแห่งประวัติศาสตร์ก็เริ่มหมุน อาณาจักรเจนละเริ่มอ่อนแอลง จากความขัดแย้งภายในที่รุนแรง การแบ่งอาณาจักรออกเป็นสองส่วนคือ เจนละบก และเจนละน้ำ ทำให้เกิดความแตกแยกทางการเมืองและสังคมอย่างไม่สามารถแก้ไขได้ ความแตกแยกนี้เป็นช่องโหว่ให้แก่ศัตรูภายนอก ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 7 กองทัพจากเกาะชวาได้เข้าโจมตีเจนละน้ำ กษัตริย์ถูกจับตัวไป ทำให้เจนละล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์ แม้จะล่มสลายลง แต่อารยธรรมเจนละไม่ได้หายไปไหน กลับกัน สิ่งที่เจนละได้สร้างไว้ ทั้งภาษา ศาสนา ศิลปะ และรากฐานทางการเมือง ได้ถูกส่งต่อไปยังอาณาจักรใหม่ที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น นั่นคืออาณาจักรขอม ที่มีพระเจ้าชัยวรมันที่ 2 เป็นผู้รวบรวมดินแดนให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง และสร้างยุคทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอารยธรรมขอมที่นครวัดในเวลาต่อมา อาณาจักรเจนละจึงเป็นมากกว่าเพียงอาณาจักรโบราณที่ล่มสลาย แต่มันคือสะพานที่เชื่อมต่อประวัติศาสตร์จากอดีต สู่ความรุ่งเรืองในอนาคต ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายที่คุณอาจจะยังไม่รู้ สวัสดีครับ